ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Queen Victoria ค่ะ ตลาดนี้นะคะหมามีคิดว่าแบบดูจากทรงแล้วน่าจะเหมือนจตุจักรที่แบบว่ามีเต็นท์ขายของอะตามซุ้มต่างๆ
Do you want a butter?
No.
No. Salt?
No.
No. Here you are. Very nice.
Thank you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 .
มาเมืองนอกค่ะ แต่เธออยากกินข้าวโพดต้ม แล้วดูหน้าตา ดีใจใหญ่ แต่ข้าวโพดต้มวันนี้เท่าไหร่คะ เกือบ150 บาทจ้า แต่อยู่เมืองไทยกินไหม ไม่ แต่มาเมืองนอกอยากกินข้าวโพดต้ม
หวาน
สบู่น่ารักมากเลยดูสิ หอมด้วย น่ากินอ่ะ
เด็ก
แล้วเราก็เดินผ่านแต่ละร้านคือเร็วมาก ตอนนี้นะคะเราเข้ามาสู่โซนที่เราชื่นชอบก็คืออาหารนั่นเอง มีผักผลไม้สดๆเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเนอะ daddy เมื่อกี้สตรอเบอรี่แค่ 2.70 เองอะซื้อไหม ตลาดสด เฮ้ย อันนี้มันแบบตลาดสดจริงๆนะ เพราะว่าที่เราไปที่ซิดนีย์มันดูเป็นระเบียบเกินไปสำหรับตลาดสด หรือจริงๆแล้วเขาจะทำให้มันเป็นระเบียบก็ได้ จะทำให้รกก็ได้
อันนี้มันก็สะอาดอยู่นะ
ใช่แต่หมายถึงว่าการจัดเรียงของอ่ะ อันนั้นมันเหมือนตู้โชว์ผลไม้เลยอ่ะ ผลไม้ถูกมากทุกคน อันนี้แค่กล่องละ2 เหรียญก็ประมาณ46 บาท ใช่ 46 บาท ถูกมากเลยอ่ะ
นี่ซื้อแบบกินแบบ
นี่คือ
กินเล่นได้เลยนะ
ซื้อให้แคนดี้กินทิ้งกินขว้างได้เลย <laughs> ไม่ใช่ คือแคนดี้อะค่ะ เขาชอบกินสตรอเบอรี่มากๆ เราจะซื้อกี่กล่องดี อุ้ยอันนี้3 เหรียญเองอะทุกคน ก็ประมาณเท่าไหร่อะ70 บาทไหม ราวๆนั้น
ไม่ได้
ทุกคนหม่ามีซื้อสตรอเบอรี่มาแล้ว แต่หม่ามีเพิ่งเจอว่ากล่องนี้3 เหรียญลูกใหญ่กว่า
โอ้ใหญ่กว่า
อ๋อใหญ่กว่า
ซื้อเพิ่มเลยต้องตั๋ว
<laughs> ไม่เอาแล้ว ร้านนี้ดูสนุกมากเลยทุกคน เคยเข้าแบบร้านอาหารญี่ปุ่นมาที่เขาตะโกนตะโกนอ่ะ นี่ก็คือตะโกนกันตลอดทาง
$1, $1 table, $1.
$1.
$1 table.
<laughs> ขายดูสนุกมาก
นี่แค่ขาย
แล้วเขาดูสนุกจริงๆนะ
Forward.
$1 $1 $1.
200.
ที่ออสเตรเลียนะคะ คนไทยเยอะมากๆ คือไปที่ไหนเราจะได้ยินคนพูดภาษาไทยตลอดเวลา บางทีเดินเดินอยู่ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราอยู่ภูเก็ต เพราะมันจะมีฝรั่งปนกับคนไทย 4 เหรียญเองอ่ะ ตายตาย 100สำหรับ1 กิโลอ่ะ
4 $1
ไปดูตรงนู้นดีกว่า เหมือนมันมีเสียงเพลงอะไรดิ ไปแล้วไปแล้วแคนดี้ไปดิ ตามแบบนี้ไปด้วย นี่คือบรรยากาศยามเช้าของตลาดควีนวิกตอเรียนะคะ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์คนจะคึกคืนมากเลยดูสิ ข้างหลังคนเยอะมากๆ เราเคยมาแต่ช่วงบ่ายๆ บรรยากาศไม่เหมือนแบบนี้นะคะ ตอนนี้คึกคืนกว่าเยอะ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะคะ ปกติตอนเย็นน่ะจะไม่มีตอนเย็นหรือตอนบ่ายๆ มันจะมีแค่ช่วงเช้าเท่านั้น
กิงกงกิงกงกิงต้อง กิงเน่งต้องกระต้อง
มามีอยากจะบอกว่าของกินน่ากินมากเลยทุกคน
แค่นี้เอาไอครีม
โอเค thank you.
ทุกคนรถน่ารักมากเลย ดูสิ คนขายก็น่ารักนะ ดูท่าทางน่ากิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Harbor Hill
อะไรของเธอ
เราจะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่ เรากำลังจะกลับแล้วบินจากเมลเบิร์นไปภูเก็ตนะคะ ไม่ดูหน้าเด็กคนนี้
อืม เราจะไปไหน
สนุกไหมลูก
ไปดูกู
คลิปนี้สนุกมาก ๆ เลย แคนดี้ขอตัวกลับภูเก็ตก่อนนะคะ ขอบคุณแก๊งเพื่อนๆแคนดี้น้องนายปีใหม่มาก ๆ เลยที่มาร่วมสนุกกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย ข้างเดียวไหม ลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ที่ช่อง
อีกับดี้
วันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย